กลับมาแล้วค่ะ เราเดินทางมาถึงตอนที่ สิบ กันแล้วนะคะ วิดีโอนี้จะพาน้องๆมาเรียนรู้ทักษะการว่ายน้ำเพื่อเอาชีวิตรอด ด้วยท่าเตะน้ำคว่ำสลับเตะน้ำหงายกันค่ะ ท่านี้มันเป็นยังไงคะครูพายุ
ท่านี้นะครับจะช่วยน้องๆสามารถเคลื่อนที่ไปข้างหน้าแบบเห็นทิศทางและสิ่งกีดขวางได้นะครับจากท่าปลาเข็มหรือ Streamline นะครับสลับกับการใช้พลังงานให้น้อยนะครับเคลื่อนที่ในน้ำได้นานขึ้นจากท่าเตะน้ำหงายครับแซนด์วิช
อ๋อ อยากเห็นท่านี้แล้วค่ะ งั้นเราไปดูวิธีและเทคนิคการทำท่านี้กันเลยค่ะ
ให้น้องๆออกตัวด้วยท่าปลาเข็มหรือ Streamline เตะน้ำคว่ำสักระยะหนึ่งจนเกือบหมดกลั้นลมหายใจ เทคนิคต่อมาคือให้น้องๆใช้มือข้างที่ถนัดกดน้ำลงไปพร้อมกับพลิกตัวในลักษณะเตะน้ำหงายและเอามืออีกข้างหนึ่งมาเลื่อนชิดลำตัวแล้วใช้มือโบกน้ำตามปกติเพื่อพยุงลำตัว และหากจะพลิกตัวกลับไปในท่าเดิมตอนออกตัวให้เหวี่ยงแขนข้างใดข้างหนึ่งข้ามไหล่ตรงข้ามกับมือที่เหวี่ยง เหยียดแขนตรงทั้งสองข้างขึ้นไปด้านหน้าเหนือศีรษะพร้อมกับพลิกตัวเป็นท่าปลาเข็มหรือ Streamline และเตะน้ำคว่ำ ทำสองท่านี้สลับกันไปเรื่อยๆครับ
โอ้โห ท่านี้ท้าทายความสามารถสุดๆไปเลยค่ะ เพราะต้องใช้ร่างกายหลายส่วนเคลื่อนไหวพร้อมๆกันค่ะ
ใช่ครับผมท่านี้นะครับต้องฝึกให้เกิดความชำนาญนะครับและความอยู่ในการดูแลของครูผู้สอนเพื่อความปลอดภัยด้วยครับแซนด์วิช
เห็นด้วยมากๆเลยนะคะครูพายุ แล้วจากที่เรียนมาเนี่ยมันพอจะมีท่าไหนที่อยู่นิ่งๆขยับตัวน้อยๆบ้างไหมคะ เนื่องจากว่าที่เราเรียนมาหลายๆท่ามันต้องขยับตัวหมดเลยอะค่ะครูพายุ
มีสิครับแซนด์วิชผมจะบอกว่าท่านี้นะครับจะช่วยเพิ่มโอกาสในการรอดชีวิตจากการจมน้ำได้สูงมากเลยครับ
ว้าว เลิศที่สุดเลยค่ะ เพราะฉะนั้นแล้ววิดีโอต่อไปห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะคะ แล้วพบกันค่ะ